สวัสดีค่ะ เมเม่ขุนพยากรณ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดวงภาพรวมเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่เกิดในราศีมิถุน เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคม หรือเกิดในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นดวงภาพรวมเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณชาวมิถุนทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงการดูคลิปแบบไม่ข้ามโฆษณานะคะ เป็นการสนับสนุนเมทางอ้อมก็ต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็การทำนายของเมนะ ชาวมิถุนที่ติดตามเมก็จะทราบว่าเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ แล้วก็ยึดหลักรู้เห็นโลกตามความเป็นจริง สิ่งไหนที่เมอวยยศได้ก็จะอวยยศเต็มที่ไพ่ดีทั้งนั้นเลย <laughs> สิ่งไหนที่จะอวยยศได้ก็จะอวยเต็มที่ สิ่งไหนที่เมย์บอกว่าให้ระวังตั้งรับก็แค่เตรียมพร้อมรับมือนะคะ เพราะบางอย่างมันก็แบบเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับชาวมิถุนหรือบางท่านก็อาจจะไม่เกิดเลยก็เป็นได้นะคะ เมย์ไม่ได้ยึดหลักตาม คือไม่ได้เอาดวงส่วนตัวของใครมาเป็นแนวทางนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงภาพรวมนะ วิขออนุญาต น้อง Baby Tree อ่ะนะคะ แล้วก็คลิปของเมย์ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของการทำงานเยอะ เยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าคนที่ดูคลิปเมย์ส่วนใหญ่จะเลข สาม สี่ ห้า นำหน้านะคะ อายุประมาณแบบ สามสิบห้า ขึ้นไปจนถึงประมาณสัก ห้าสิบห้า นะ อยู่ในช่วงนี้คือวัยทำงานทั้งหมดเลย ก็ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะ แล้วเพราะฉะนั้นเมย์จะเน้นหนักเรื่องงานเงินเยอะหน่อยนะ เรื่องจิตใจในเรื่องของการทำงาน การต่อสู้กับโซเชียล <laughs> การต่อสู้กับสังคมรอบด้านที่มันแบบ โอ๊ย สามวันดีสี่วันไข้ผีเข้าผีออก อะไรอย่างเงี้ย เจ้านายก็บ้าๆบอๆนั่นเป็นยังไงล่ะ <laughs> พูด พูดกับใครไม่ได้ก็มา มาฟังคลิปเมย์ขำๆนะ เจ้านายก็แบบอะไรของเขาเนี่ย เออ อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะนั้นก็ ก็ชาวมิถุนไพ่ออกมาดีจังเลยอะเธอ ไพ่ออกมาค่อนข้างดี ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ดาวก็เดินในเรื่องที่ดีเยอะอยู่นะคะ ดาวก็เดินในเรื่องที่ ที่เป็นจุดเปลี่ยนให้กับชาวมิถุนหลายๆท่าน หลายๆท่านนะคะ อย่างเช่นดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวครู เป็นดาวเกี่ยวกับ เอ่อ ความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้า จะย้ายเข้าราศีมิถุนนะ จะย้ายเข้าราศีมิถุนใน เอ่อ ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ อืม เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนก็จะได้รับ เรียกว่าได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ไม่ใช่ผู้ใหญ่ในที่ทำงานตอนนี้นะ <laughs> <laughs> อาจจะไม่ใช่ แต่เป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักกันผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือหรือมีแบบ มีพลังหนุนนำมีพลังหนุนนำในการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะในวันที่ สิบสาม พฤษภาเป็นต้นไปนะคะของเดือนพฤษภานะ สิบสามถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมแหละเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวครูจะย้ายเข้าราศีมิถุนในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมท่านมาจากท่านมาย้ายมาจากราศีพฤษภที่เป็นเรือนภพวินาศเพราะฉะนั้นคือพอย้ายเข้ามา ทับเรือนตนของชาวมิถุนเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเหมือนเขามีพลังหนุนนำเพราะดาวพระพฤหัสเป็นดาวครูเป็นดาวเกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าคิดทำอะไรประสบความสำเร็จแล้วไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย Four of Wands เนี่ยเป็นไพ่สี่ไม้ซึ่งแสดงถึง การงานที่สำเร็จหรือแม้กระทั่งชีวิตส่วนตัวของชาวมิถุนในหลายๆด้านสำเร็จเพียบพร้อมไปได้ด้วยดีนะคะในหลายๆด้านแต่ไม่ใช่แบบ ทุกด้านจะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย บอกเลยว่าชาวมิถุนดีแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีไพ่ที่ต้องระวังอยู่ใบเดียวซึ่งมันเป็นเรื่องความรู้สึกนึกคิดของชาวมิถุนเองไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยมีปัญหากับตัวเองว่างั้นเถอะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้อีเอี่ยวมีเกี่ยวกับใครเลยคนรอบข้างเขาไม่ได้แบบ มีปัญหาอะไรกับชาวมิถุนเลยมีปัญหาคุณมีปัญหากับตัวคุณเองเท่านั้นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะอย่าเครียดนะฟังคลิปเมย์แล้วอย่าเครียดนะคะเป็นการทำนายแบบภาพรวมแล้วเมย์ก็อย่างที่บอกนะจะเน้นหนักในเรื่องของการทำงานสภาวะจิตใจนะเพราะเมย์เรียนจบวิจิตรวิทยามาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังให้เหมือนเพื่อนคุยกันแล้วเอาแล้วนำเอาไปปรับใช้ไม่ใช่เอาไปใช้ทั้งหมดนะคะคุณขามันก็ไม่ได้นะจ๊ะเธอจ๋าเออนะคะแล้วก็อ่ะเพราะฉะนั้น ในเดือนนี้นะทั้งไพ่ขึ้นมาแบบนี้แล้วพระพฤหัสก็จะเข้าเรือนตนเพราะฉะนั้นอ๋อไม่ใช่เข้าเรือนตนพระพฤหัสก็จะยกย้ายเข้ามา ในราศีมิถุนซึ่งเป็น ราศีของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีความ มีความ มั่นใจในสิ่งที่ทำมีความพร้อมนะคะหรือบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ของการแบบโยกย้ายเปลี่ยนแปลงกลับบ้านกลับภูมิลำเนาเดิมกลับถิ่นฐานเดิมกลับไปยัง ถิ่นฐานที่ตัวเองตั้งใจจะไปแบบนี้เป็นต้นนะคะในเรือนภพกรรมะในเรือนการงานขึ้นไพ่ Knight of Pentacles นะคะซึ่งมีความหนักแน่นมั่นคงมีความมั่นคงแล้วแหละบางท่านเนี่ยทำงานราชการบางท่านทำงานประกอบอาชีพส่วนตัวซึ่งมันเป็นจุดที่ มันเป็นจุดที่เอ่อ เรียกว่า ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนคือสิ่งต่างๆที่ชาวมิถุนได้ทำมาไม่ว่าการงานนั้นจะคืออะไรแต่ตอนนี้คือ มันจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วเป็นแบบมันเป็นไปอย่างมั่นคงมันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ใหญ่โตแบบโอ้โหแบบ เรียกว่าแบบ มีลอน มี open house หรือว่าแบบเปิดบ้านเปิดกิจการให้แบบ สื่อเข้ามาอะไรมันมันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแต่มันเป็นเรื่องของความมั่นคงที่คุณที่คุณชาวมิถุนรับรู้ได้ว่ามันเป็นไปทีละ step มันเป็นแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆนะคะซึ่งมันอาจจะขัดกับลักษณะนิสัยคุณนิดนึงนะเพราะว่าคุณเป็นชาวธาตุลมเป็นคนที่เก่งเรื่องเจรจาสื่อสารและเป็นคนทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกันแต่ตอนนี้มันงานที่จับอยู่ที่ทำอยู่เนี่ยมันมาถึงจุดที่แบบมัน มันเด่นอะงานที่จับอยู่ที่ทำอยู่มันเด่นแล้วมันก็ อ่ะ ยิ่งดาวศุกร์เนี่ยนะจะอยู่ใน ราศีมีนซึ่งเป็นเรือนภพกัมมะของชาวมิถุนเนี่ยยิ่งดีเพราะดาวศุกร์เป็นดาวแห่งการเงินดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความ สวยงามความมีเสน่ห์นึกออกไหมคือพูดง่ายๆเดือนนี้ทำอะไรก็แบบเรื่องงานคือทำอะไรแล้วมันมันก็ดีมันโอเค มันได้รับความ นิยมในสายตาของผู้ใหญ่ไม่ว่าผู้ใหญ่คนนั้นจะเป็นลูกค้าจะเป็นอะไรใดๆก็แล้วแต่ถ้าคุณเปิดธุรกิจส่วนตัวอย่างเช่นทำร้านทำผมเปิดร้านอาหาร อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามยิ่งจะดีจะเด่นเออเปิดร้านทำผมทำเล็บเอ่อเช่าชุดแต่งงานทำเกี่ยวกับความสวยความงามออแกไนซ์อะไรต่างๆโหมันดีมากมันดีมากนะคะทีนี้ ทีนี้ ในส่วนของ ระยะยาวเนี่ยคุณอาจจะมีความกังวลอยู่บ้างก็ขอให้สลัดตรงนั้นทิ้งไปนะคะก็ให้สลัดความกังวลตรงนั้นทิ้งไปเพราะว่าอันเนี้ยอย่างที่บอกอะคือชาวมิถุนบางท่านเนี่ยนะก็จะมีความคือรู้แล้วแหละว่าธุรกิจของตัวเองเนี่ยค่อนข้างมั่นคงงานของตัวเองค่อนข้างมั่นคงนะคะใครที่ทำงานประจำมันจะได้รับผลกระทบเยอะหน่อยเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนเป็นพนักงานเงินเดือนมนุษย์เงินเดือนอย่างเงี้ยคุณก็จะมีความอึดอัดคับข้องใจเรื่องของ career path เรื่องของการเจริญเติบโตตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ใช่นะจุดนี้ก็คือเจ้าขุนมูลนายสายตรงของคุณเองเนี่ยจะมีภาวะของการลำบากใจจะมีภาวะของความอึดอัดขัดใจในที่ทำงานแล้วเขาก็อาจจะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือชาวมิถุนได้เต็มที่นึกออกไหมคือเขาอยู่ในจุดในภาวะที่แบบมีแรงกดดันค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นอะไรใดๆก็แล้วแต่เดือนนี้คือชาวมิถุนจะต้องพึ่งตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่เดี๋ยวหลายท่านบอกว่า ก็พึ่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยพึ่งมาตลอดชีวิตเอออะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะนั้นคือเดือนนี้ก็อาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะเอ่อหรือมีความแบบ ไม่ค่อยอยากคุยกับเจ้านายสักเท่าไหร่อันนี้สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะไม่ค่อยอยากคุยกับนายสักเท่าไหร่ไม่ค่อยอยากเสวนาไม่ค่อยอยากจะ นู่นนี่นั่นด้วยอะไรแบบนี้ก็ให้ให้ละอะไรที่ละได้ตรงนั้นก็ต้องละทิ้งถ้ามันไม่จำเป็นต้องคุยกันก็ก็ไม่เป็นไรหรือบางทีเนี่ยเจ้านายก็ไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ชาวมิถุนก็คิดไปเอง อ่ามีความอึดอัดขัดใจในบางเรื่องที่เจ้านายเหมือนแบบให้คุณไม่ได้อ่าหรือแม้กระทั่งบางอย่าง ในในชีวิตในตัวของคุณเองอ่ะคุณรู้สึกว่างานมันโอเค งานมีความหนักแน่นมั่นคง งานมีความชัดเจน สวัสดิการก็ชัดเจน อะไรก็ชัดเจน เห็นผลของงานชัดเจน ทำไมถึงไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสักที อะไรแบบนี้ หรืออาจจะมีความกังวลบางท่านนะ บางท่าน บางท่านมีจุดเปลี่ยนในชีวิตที่โยกย้ายถิ่นฐานของชีวิตอะนะ อย่างที่เมย์บอกนะคะว่าบางท่านอาจจะเคยอยู่เมืองนอกมานานกลับมาอยู่เมืองไทย บางท่านอยู่เมืองไทยอยู่แล้ว แต่เป็นคนต่างจังหวัดกลับไปอยู่ต่างจังหวัด มันจะมีความแบบ เอิ่ม แรกๆอะนะ โดยเฉพาะในเดือนนี้มันจะมีความแบบ ไม่ไม่ไม่เชิงไม่มั่นใจ แต่รู้สึกว่ามันไม่ถนัดถนีมันทำอะไรได้แบบไม่ไม่เต็มรูปแบบแบบแบบอย่างที่ตัวเองเคยทำ อ่ะอย่างเช่น อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นบางท่านเนี่ยอยู่กรุงเทพมานานเป็นสิบปีแล้วย้ายกลับต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะ เคยอยู่กรุงเทพที่แบบ อันนี้ยกตัวอย่างนะ อาหารการกินมันค่อนข้างเยอะ เปิดตลอดเวลา แต่พอกลับไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย จะนอนดึกแบบห้า ห้าทุ่มเที่ยงคืนปิดหมดแล้ว แทบจะเป็นเมืองร้างอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือการปรับตัวของชาวมิถุนที่อาจจะทำให้รู้สึกในช่วงแรกว่าแบบ เออ มันไม่ ไม่ถนัดมือ มันทำอะไรได้ไม่สะดวกโยทินแบบที่เคยเป็นมา แต่การเปลี่ยนแปลงเนี้ยจะนำพาคุณให้ไปเจอสิ่งใหม่ที่ดีมากๆ มันจะเป็นความแบบแช่มชื่นหัวใจ จะเป็นอะไรที่เป็น เป็นกำลังใจ เป็นความสุข เป็นสังคมที่แบบ เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งใหม่ที่คุณอาจจะไม่เคยสัมผัส แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันดีมาก มันโอเคมาก มันเป็นแบบนี้แหละดีแล้ว นี่คือวิถีชีวิตที่คุณต้องการลึกๆภายในจิตใจของคุณ คุณแค่ต้องการแค่นี้แหละ มันอาจจะไม่สะดวกหน่อย ไม่ถนัดถนีหน่อย มันโตยาก มันอะไร แต่นี่แหละก็คือชีวิตที่ชาวมิถุนต้องการขอให้คุณแค่สำรวจภายในจิตใจของคุณเอง ยอมรับในทุกการตัดสินใจ แล้วมันจะเดินหน้าไปในเส้นทางที่คุณ คาดหวัง นะ อย่าคาดหวังเยอะ มันก็จะไม่ผิดหวัง แต่ในเมื่อคุณเลือกแล้ว แล้วคุณรู้ว่ามันจะต้องเป็นสเต็ปแบบไหน เนี่ยจะทำให้ชาวมิถุนแบบ นอกกรอบแล้วก็ไปได้แบบไปได้แบบมั่นคงอะ อย่างที่บอกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันมั่นคงอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่รวดเร็ว เพราะชาวมิถุนเป็นธาตุลม แล้วเคยทำงานแบบสื่อสารเร็ว ดิวจบปิดเร็ว เจรจาไว เก่ง หัวไว ฉลาด เรียนรู้เร็ว แต่ตอนนี้มันอาจจะเป็นในช่วงที่แบบ เรียกว่า เฮ้ย เจอสิ่งใหม่ แล้วมองเห็นภาพอะไรใหม่ๆที่มันแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วมันดีมากขึ้น เป็นการก้าวเข้าไปสู่โลกที่ ที่คุณอาจจะไม่เคยสัมผัสมาก่อน เรื่องบางเรื่องชาวมิถุนไม่เคยสัมผัสมาก่อน แต่พอได้ลงไปคลุกคลีเปิดใจยอมรับแล้ว มันว้าว มันดี มันแช่มชื่นหัวใจแบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ เพราะนั้นในเรื่องของการงานดีมากๆ ดีอยู่แล้ว ซึ่งมันจะต้องเป็นไปตามสเต็ปแน่นอนว่านั่นทำให้การเงินเนี่ย มันอาจจะมีความไม่คล่องตัวนะ มันอาจจะมีความแบบไม่ได้ยืดหยุ่นเหมือนที่เคยเป็นมา อันนี้ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่ ใครที่ เรียกว่าใครที่มีเงินถุงเงินถังอยู่แล้วเนี่ยแค่ระวังอ่าแค่ระวังในเรื่องของรายจ่ายฉุกเฉินหรือการใช้ ใช้เงินแบบใช้เงินแบบตามใจฉันมากเกินไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพระอังคารเนี่ยเขาจะอยู่ในราศีกรกฎนะคะซึ่งเป็นเรือนกระดุมพระของชาวมิถุนแล้วพระอังคารเนี่ยเขาเป็นนักรบเป็นเป็นดาวแห่งการต่อสู้เป็นดาวแห่งนักรบเป็นดาวแห่งการอ่าพอเข้าเรือนกระดุมพระเนี่ยดาวคือ เป็นดาวแห่งการหาเงินหาทองหาเก่งอ่ะเออหาเก่งแล้วก็ใช้เก่งด้วยนะคะเพราะนั้นคือระมัดระวังหน่อยเพราะสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นลำดับขั้นตอนอย่างที่เมย์บอกเพราะฉะนั้นคือเรื่องเงินเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่มีเงินถุงเงินถังมันไม่เท่าไหร่แค่ระมัดระวังเรื่องของคือพระอังคารเป็นความใจร้อนด้วยหรือใช้จ่ายตามอารมณ์นั่นแหละใจร้อนนะคะแต่คนที่ไม่มีเงินถุงเงินถังนี้สิเช่นชาวมิถุนบางท่านเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่จะเอามาฝากฝังชีวิตไว้กับตรงนี้อย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้มีรายได้ทางอื่นในช่วงนี้ในเดือนนี้นะไม่ได้หมายความว่าตลอดชีวิตทั้งปีคุณจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยนะแต่หมายความว่าเมย์หมายความว่าให้คุณระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเพราะเงินมันอาจจะไม่ได้มีจากทางอื่นเข้ามาเพิ่ม นะคะเพราะฉะนั้นแรงผลักดันในการหาเงินทองของชาวมิถุนมีอยู่แล้วนะคะอันนี้คือ เพราะพระอังคารเข้ามานะมันจะทำให้คุณแบบมีแรงผลักดันอยู่แล้วแต่เนื่องจากว่ามันก็จะ มันก็จะมีความ เพิ่งเริ่มต้นตรงจุดเนี้ยเพราะฉะนั้นคือมันต้องสร้างลงหลักปักฐานให้มั่นคงแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งก่อนมันถึงจะกอบโกยได้เพราะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่หาได้แล้วก็ต้องเก็บ หาไม่ได้ ก็ต้องห้ามใช้จ่ายเกินเกินความจำเป็นเกินเกินที่กระเป๋าเงินของคุณมันจะรับได้อะนึกออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องระวังถามว่ามันมีอุปสรรค ไหมมีแน่นอนใช้จ่ายตามอารมณ์อันนี้มีแน่นอนนะคะในเรือนภพอริก็ขึ้นไพ่ Queen of Cups คือมันจะเป็นแบบมันเหมือนคนเคยใช้เงินอ่ะคุณนึกภาพว่าอยู่กรุงเทพเคยใช้เงินแบบนี้พอออกไปอยู่ต่างจังหวัด อุ๊ย แบบมันดูอยากได้ไปหมดเลยเพราะว่าทุกอย่างมันแบบราคาถูกค่าครองชีพมันถูกอย่างนี้เป็นต้นต้องระวังหรือถ้าไม่ใช้จ่ายตามอารมณ์คือมันก็อยากขยับขยายมันอยากขยับขยายอยากขยายธุรกิจอยากขยายทำนู่นทำนี่อ่าอย่างเงี้ยนะคะส่วนใครที่ไม่ได้มีแผนโยก ไม่ได้มีแผนโยกย้ายยังอยู่ที่เดิมยังทำงาน เป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นพนักงานราชการหรืออะไรแบบเนี้ยก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของกิเลสในหัวใจของคุณเองนะคะกิเลสที่ซื้อของเพื่อปรนเปรอให้กับความคือจริงๆแล้วมันไม่ผิดคุณมันไม่ผิดแต่แค่จะเตือนว่าถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ย ท่านใดไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเนี่ยให้ระมัดระวังเพราะว่าพระอังคารเข้าเรือนภพกดุมภะมันจะมีอาจจะมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเงินที่มันมีอยู่มันก็ไม่ได้งอกรายได้ทางอื่นมันก็ยังไม่มีเข้ามาเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าเงินมันจะนิ่งเงินคุณจะนิ่งจะกองอยู่กับที่มีเท่าไหร่ก็มีอยู่เท่านั้นแบบนี้เป็นต้นนะคะอ่ะใครที่ทำอาชีพเสริมอยู่เดือนนี้เป็นเดือนที่จะต้องอดทนหน่อยนะอดทนหน่อยนะอ่าเพราะว่ามันอาจจะมีรายได้แบบเข้ามาแบบ กระปิดกระเปี้ยมากเลยอะไรอย่างเนี้ยกระปิดกระปอยไม่ใช่กระปิดกระเปี้ยกระปิดกระปอยมากนะคะอาจจะไม่ได้มาแบบ full เต็ม option เต็มรูปแบบเหมือนที่เคยได้นะคะอีกอย่างหนึ่งคือชาวมิถุนเนี่ยมีเกณฑ์ได้โชคลาภมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากนักบวชหญิง เพศหญิงหรือคนที่ หรือในฝันไม่รู้อะหรือ หรือเทวดาเพศหญิงเขาเรียกว่าอะไรเทพผู้หญิงอ่ะแบบนี้เป็นต้นอาจจะมีโชคลาภในเรื่องนี้คือโชคลาภไม่ได้หมายเรื่องเงินทองอย่างเดียวโชคลาภมันจะเกี่ยวกับเรื่องของการได้รับโอกาสหรือการได้รับอะไรจากใครบางคนจากสิ่งที่มองไม่เห็นจากอะไรก็ตามแต่โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอนะคะอันนี้ก็จะมีโชคลาภทางด้านนี้นะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินทองอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องโปรเจกต์ใหม่เรื่องของอยู่ดีๆก็มีคนมา เรียกว่า อยู่ดีๆก็มีคนมาแบบเสนอนู่นเสนอนี่ให้อยู่ดีๆก็ได้เจอหุ้นส่วนที่ดีเป็นต้นได้ทำกะเอออะไรแบบนี้นะคะ เรื่องของการเงินอย่างที่บอกนะคือถ้า save ได้ save ก่อนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วอยากจะมีหุ้นส่วนเดือนนี้เป็นจังหวะจะโคนที่ดีที่จะได้เซ็นสัญญาที่จะได้พบเจอหุ้นส่วนที่ดีนะคะที่จะได้เจอหุ้นส่วนที่นำพาไปสู่ ความสำเร็จในเรื่องของการงานนะเงินมันอาจจะยังไม่เฟื่องฟูมากแต่ว่าเป็นหุ้นส่วนที่แบบอย่างน้อยคือเป็นไปในแนวทางเดียวกันมีนโยบายเหมือนกันมี business model เหมือนกันนะทำธุรกิจในแนวเดียวกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ไว้ใจได้และเป็นคนดีในระดับหนึ่งนะคะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย Two of Cups เนี่ยเป็นความความช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับหุ้นส่วนของชาวมิถุนเองนะอ่ะ พักหายใจนิดนึง ต่อมาในเรื่องของความรักค่ะ ความรักของชาวมิถุนที่ยังโสดอยู่เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนถูกใจ สามราศีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเมษพฤษภหรือว่ามิถุนมีเกณฑ์ได้พบเจอคนถูกใจทั้งนั้นเลยนะคะพี่ขา ถ้าเกิดว่าใครยังโสดอยู่นะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบ โชคชะตานำพาฟ้าลิขิตให้เจอคนถูกใจ อาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ หรืออาจะเป็นคนที่ชาวมิถุนเนี่ยเขาเป็นคนช่างพูด เขาอาจจะเจอ คนที่อยู่อีกด้านหนึ่งของเขา คือเป็นคนเงียบเก็บตัว แต่ไม่ถึงกับ introvert รักสันโดษอะไรขนาดนั้น อันนั้นก็อย่ามีแฟนเลยนะคะ อาจจะเจอคนที่แบบว่าคุณพูดเป็นต่อยหอยเหมือนดิฉันเนี่ย พูดเป็นต่อยหอยแล้วเจอคนที่แบบรับฟัง เจอคนที่เข้าใจ เจอคนที่รู้สึกว่ามีเสน่ห์มากๆ ชาวมิถุนจะเจอคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ ทำไมต้องเสียงสูงเสียงสองเสียงสาม เออ ตื่นเต้นแทนนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่ ชาวมิถุนบางท่านสามารถที่จะ เข้าใจกันได้อย่างลึกซึ้ง เป็นความรู้สึกเลยนะ อาจจะไม่ได้มีเรื่องเงินทองเรื่องบ้านเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่การพูดคุยกันทำให้ชาวมิถุนเบิกบานในหัวจิตหัวใจ มีพลังที่จะก้าวต่อไปในชีวิตนี่ขนาดนั้นเลยนะ เออ เป็นพลังงานดีๆที่เข้ามาทำให้ชาวมิถุนที่ยังโสดอยู่เนี่ย มีความแช่มชื่นในหัวใจ สบายอกสบายใจ แล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นห่วง หรือมีความเข้าใจกันโดยที่แบบบางทีอาจจะไม่ต้องแบบพูดอะไรกันมากก็ได้แบบนี้เป็นต้น สำหรับคนที่มีคู่ครองคู่สมรสแล้ว อยู่ อยู่เป็นผัวเมียเป็นตัวเป็นตนอย่างเงี้ย เดือนนี้จะมีความรักใคร่ปองดองกันมาก ส่งเสริมกันมากๆ เข้าใจความรู้สึก เข้าใจจังหวะจากคนของแต่ละฝ่ายมากเป็นพิเศษ ยิ่งใครถ้าอยู่ใน อยู่ อยู่เป็น อยู่เป็นแฟนกันอะ เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะวางแผนในเรื่องแต่งงาน หรือมีเกณฑ์ของการเดินทางไปพบญาติพี่น้องของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วย ใครที่กำลังจะแต่งงานกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดี ขอให้มีความสุขมากๆ เสียงแปดมาอีกแล้วอ่ะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องความรักของชาวมิถุนไม่ว่าจะเป็นการพบเจอคนใหม่ การได้ผูกสัมพันธ์กับ เอ่อ คนใหม่ๆ มีสังคมใหม่อะไรอย่างเงี้ยดีหมดเลย ดีหมดเลยนะคะ ดีหมดเลย หรือแม้กระทั่งคนที่เจ็บปวดจากรักครั้งเก่ามา เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่คุณเปิดใจได้นะ คุณเปิดใจได้นะคะ ลองดูนะ มันเป็นจังหวะจากคนที่ ที่ชาวมิถุนที่เจ็บปวดกับความรัก จะได้สัมผัสชีวิตรักครั้งใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการพิจารณาของตัวคุณเองด้วยนะคะ อย่าเชื่อเมย์ทุกประการเด้อ ไม่ได้เด้อ เชื่อเซนส์ตัวเองให้มากๆชาวมิถุนเชื่อเซนส์ตัวเองให้มากๆในเรื่องของความรักแล้วจะดี ถึงเมย์จะบอกว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคนถูกใจร้อยคนที่เข้ามาแบบ จะเป็นแฟนคุณได้ทั้งร้อยคนอย่างเงี้ยนึกออกมา มันอาจจะไม่เป็นเลยก็ได้แต่เป็นเพื่อนกันก็ได้นะ มัน มันไม่ได้หมายความว่า เอ่อ พอถูกใจกันแล้วจะต้องเป็นแฟนกันเสมอไป คนบางคนมันเปลี่ยนจากความถูกอกถูกใจแล้วเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทกันได้ด้วยนะคะอ่ะ ต่อมาค่ะสำหรับ คนที่แต่งงานแล้วมีบุตรหลานแล้ว เดือนนี้เป็นเดือนที่ เรียกได้ว่าบุตรหลานนำความชื่นชมยินดีนำความภาคภูมิใจหรือว่าแม้กระทั่งนำพาแบบเรื่องที่แบบทำให้ชาวมิถุนน่ะมีความ มีความแช่มชื่น มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออแบบ มันดีมันเป็นครอบครัว หรือมีการได้กลับคือบุตรหลานได้กลับมาอยู่กับเราในบ้าน บุตรหลานได้กลับมาเยี่ยมเยียนคุณพ่อคุณแม่ชาวมิถุน บุตรหลานได้นำพาสีสันความสำเร็จ นำพาความแช่มชื่นมาให้กับชาวมิถุน แต่ว่าลึกๆแล้วในใจชาวมิถุนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากให้เขาไปไกลเลย ไม่อยากให้เขาไปจากบ้านไปจากอกไปจากอะไรของเราอะไรอย่างเนี้ย คือมันเป็นความเป็นห่วงเนาะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุณก็ต้อง คุณต้องเข้าใจ ต้องเป็นพ่อแม่ที่มีเมตตาคอย support คอย backup อยู่หลังบ้าน อย่าให้ความกังวลของเราไปทำให้เขาเป็นทุกข์นะคะ สมัยนี้เป็นเป็นยุคสมัยแบบเด็ก gen ใหม่ๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นยุค gen ใหม่เหมือนกันนะคะ เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เรียกว่าเราเรา เราถึงเวลา timing ที่ดูแลตัวเองตอนแก่เฒ่าได้อะนึกออกไหมเหมือนเมย์เมย์ก็ไม่มีลูกแต่เมย์แต่งงานแล้วอย่างเงี้ยแชร์ให้ฟังนะคะเพราะเมย์เชื่อว่าพ่อแม่ชาวมิถุนหลายท่านอยู่วัยอยู่วัยใกล้ๆเมย์เนี่ยก็จะมีลักษณะสไตล์เดียวกันก็คือแบบลูกไม่ต้องมาดูแลเราหรอกแต่ถามว่าเรายังเป็นห่วงลูกไหมเป็นห่วงนะคะเราเป็นห่วงอยู่แล้วแหละแน่นอนว่าลูกก็ยังเป็นเด็กในสายตาของคุณพ่อคุณแม่ชาวมิถุนเสมอแต่มันก็จะมี feeling ที่คุณต้องยอมปล่อยให้เขาไปเติบโตให้เขามีครอบครัวของตัวเองบางท่านพ่อแม่ชาวมิถุนบางท่านลูกกำลังจะแต่งงานกำลังจะออกเรือนมีครอบครัวมันเป็นความเป็นห่วงที่จะแสดงออกก็ไม่ได้ <laughs> ว่ากังวล <laughs> อะไรอย่างเนี้ยนะจะแสดงออกมากก็ไม่ได้ไอ้ครั้นจะไม่พูดเลยก็ไม่ได้บางทีมันอยู่ในความแบบ เอ่อเรียกว่าอาจจะอยู่ในความแบบอึดอัดหัวใจเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนน้ำท่วมปากอะเอออะไรแบบนี้นะคะเพราะนั้นก็คือแบบ เมย์จะ ไม่ไม่แนะนำอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวลึกมากๆเป็นเรื่องครอบครัวมากๆของชาวมิถุนแต่แค่จะบอกว่าให้รู้ให้รู้จักอารมณ์ของตัวเองนะจุดๆนั้นถ้ามันเกิดความรู้สึกไม่สบายใจในเรื่องของเอ่อบุตรหลานของคุณที่อยู่ในปกครองหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ให้ให้คิดคำพูดที่มันซอฟต์ที่สุดในการคุยกับเขาหรือให้แสดงความเมตตากับเขาเยอะๆหรือเป็นห่วงเรื่องอะไรก็ก็คุยในแบบที่ที่ดีแล้วชาวมิถุนทำได้อยู่แล้วเพราะคุณเป็นดาวธาตุลมคุณเป็นราศีธาตุลมแล้วเก่งมากเรื่องการสื่อสารเจรจาเก่งกับคนภายนอกแล้วเราก็ต้องเก่งกับคนในบ้านด้วยนะคะคิดก่อนพูดละกันเนาะแล้วทุกอย่างมันจะดีดีมากๆเลยทีเดียวนะคะอ่ะต่อมาค่ะ เรื่องของญาติพี่น้องในครอบครัวก็ถือได้ว่าดูแลกันได้ตามปกติสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีปลอดภัยไม่มีปัญหายังเป็นแรงส่งเสริมให้กับชาวมิถุนได้ดีมากนะคะเรื่องอะไรใดๆก็แล้วแต่คือเขาจะเป็นพลังงานไม่ว่าชาวมิถุนจะทุกข์ใจลำบากใจอะไร กังวลอะไรเรื่องใดๆเขาจะเป็นเหมือนพลังงานเห็นไหมคุณคิดดูสิเขาก็เป็นพลังงานหลังบ้านให้กับชาวมิถุนเช่นเดียวกันนะคะไม่ไม่ว่าแบบคุณหันกลับมาคุณก็จะเจอสามีภรรยาเจอคุณพ่อคุณแม่เจอเจอครอบครัวที่ยังเป็น backup ให้กับคุณอยู่เบื้องหลังนะคะอันนี้ในภาพรวมนะในภาพรวมนะคะแล้วคุณก็มีความพึงพอใจกับ ในชีวิตของคุณอะมันโอเคอะชาวมิถุนมันโอเคเมย์ให้คะแนนแบบเดือนนี้คุณแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะบอกแล้วว่าชาวมิถุนคนรอบข้างไม่มีปัญหากับคุณเลยคุณมีปัญหาลึกๆภายในจิตใจของตัวคุณเองเท่านั้นเท่านั้นนิดเดียวนะคะมันเป็นความแบบหงุดหงิดใจเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้ก็คือชาวมิถุนมีพลังงานในตัวอยู่แล้วที่จะระงับความ เขาเรียกระงับกิเลสระงับความ ขุ่นข้องหมองใจระงับความไม่สบายกายไม่สบายใจลงได้เพราะฉะนั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองแล้วเมย์ก็ไม่สามารถช่วยได้ในเมื่อเมย์บอกแนวทางแล้วที่เหลือ เมย์บอกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการประคับประคองจิตใจของคุณให้มีความแข็งแกร่งให้มีความมั่นคงนะเอาธาตุดินมาใช้บ้างนะคะบางคนนะเป็นเป็นลัคนาราศีมิถุนแต่ว่าเอ่อถ้าดูแค่ราศีเป็นชาวราศี มังกรอย่างเงี้ยเออเอาความหนักแน่นตรงนั้นมาใช้บ้างนะคะแต่ว่าถ้าใครเป็นแบบ อ๋อราศีมิถุนราศีมิถุนไม่พอนะแล้วก็เป็นแบบลัคนาธาตุไฟด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหแม่เจ้านี่ก็เบรกกันยากนิดนึงนะคะพอคิดมากแล้วคิดไปไกลอ่านี้ก็ แค่ฝากชาวมิถุนในเรื่องนี้นะคะเรื่องอารมณ์ของตัวคุณเองภายในภายในจิตใจ insight อะ insight ในในใจของคุณเองนะคะสังคมสิ่งแวดล้อมเดือนนี้มีเกณฑ์การเดินทางอาจจะอาจจะ เป็นไปด้วยความจำเป็นเป็นไปด้วยเรื่องงานด้วยหน้าที่นะคะอาจจะไม่ได้มีเกณฑ์การท่องเที่ยวอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะสำหรับชาวมิถุนแต่ว่าเรื่องของ เกณฑ์การเดินทางเนี่ยอาจจะมีไปต่างประเทศนะคะมีเกณฑ์ของการเดินทางต่างประเทศแต่ว่าไม่บ่อยนะไม่บ่อยแล้วก็เป็นการเดินทางที่แบบมันมันมันต้องเล็งเห็นประโยชน์อะคือมันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเดินทางด้วยธุรกิจด้วยการสื่อสารด้วยการเอ่อดีลโปรเจกต์อะไรต่างๆมันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานอย่างแน่นอนนะคะอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วอะมันดีอะเออสิ่งที่แค่เรื่องเดียวเลยที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของบางทีแล้วคุณก็กดดันตัวเองมากเกินไปชาวมิถุนนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่อาจจะต้อง อาจจะต้องอยู่อยู่แล้วก็แบบเข้าใจจิตใจตัวเองให้ให้ให้เยอะหน่อยนะอย่าไปแบบว่า เร่งรัดเร่งเร้าอะไรมากมายของบางสิ่งบางอย่างมันก็คือคุณอยู่ในจังหวะที่ดีละเดือนนี้จริงๆมันดีแล้วชีวิตคุณดีหลายอย่างแทบจะรอบด้านเลยแทบจะรอบด้านนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่ได้มีภาวะกังวลเรื่องหัวจิตหัวใจนะก็อาจจะเจอแค่เจ้านายแบบ เจ้านายดูแปลกไปเจ้านายดูเก็บตัวดูเครียดเป็นพิเศษดูเงียบดูอะไรเป็นพิเศษแล้วเขาอาจจะมีความแบบไม่สบายกายไม่สบายใจก็จะเป็นหน้าที่ของชาวมิถุนที่จะต้อง ถ้าสนิทกันนะคุณอาจจะต้องอยู่ในบทบาทที่ให้กำลังใจเขา กลายเป็นหลักปักชัยให้กับเขาให้เขาสามารถที่จะทำงานต่อได้ให้เขาแบบ เออคือคุณจะเจอภาวะที่แบบผู้ใหญ่ที่เคารพของคุณนะมันจะมีความเคว้งเคว้งหน่อยแบบนี้นะเพราะนั้นอันนี้เป็นภาวะที่เป็นสถานการณ์ที่ภาพรวมที่จะเกิดขึ้นกับชาวมิถุนในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะอ่ะต้นเดือนมีโชคลาภอ่ะโชคลาภต้นเดือนก็จะมีโชคลาภ ต้นเดือนมีโชคลาภนะคะแต่ว่าก็จะเอ่อเรียกว่า เฉพาะช่วงต้นเดือนนะก็จะมีโชคลาภนะจากที่เมย์บอกว่าเป็นอาจจะเป็นเพศหญิงนักบวชหญิงหรือเทพเทพที่เป็นสตรีเทพที่เป็นผู้หญิงนะคะนี่ก็จะก็จะมีโชคลาภให้แต่ว่าหลังจากวันที่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยนะเอ่อก็ต้องระมัดระวังระมัดระวังเรื่องของคนที่เข้ามาแล้วไม่ชัดเจนไม่ว่าจะด้วยมาด้วยมาด้วยลักษณะไหนให้ระมัดระวังหลังกลางเดือนแบบ นี่นะระวังมิจฉาชีพคุณนึกออกไหมกดลิงก์นี้แล้วจะไปอย่างนี้ใครที่มีพ่อแม่เป็นอยู่ในราศีมิถุนเตือนด้วยนะคะ กดลิงก์นี้แล้วจะนำพาไปสู่โชคลาภกดอันนี้กดอันนั้นกดอันนู้นได้ค่าตอบแทน หลังกลางเดือนให้ระมัดระวังเรื่องนี้เพราะว่า ดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในเรือนภพวินาศมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวจะโดนหลอกโดนโกงโดน เอ่อกลลวงของมิจฉาชีพซะนะคะโอเคค่ะเพราะฉะนั้นขอให้ชาวมิถุนประสบความสำเร็จ อย่างที่ไพ่ขึ้นมานี้เลยนะคะดาว คือไพ่มันออกมาดีมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำดีด้วยจะได้สนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือกันไปนะคะขอให้ร่ำรวยทุกๆท่านนะคะถูกหวยรวยเบอร์ได้โชคลาภจาก จากสิ่งที่เมย์บอกไปนั่นแหละนะคะแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ